พี่ครับพี่ครับพอดีว่าหอพักดีไกรนุชไปทางไหนเหรอครับพอดีว่าผมเพิ่งมาสมัครเรียนก็เลยอยากรู้ว่าหอพักไกรนุชไปทางไหน
พอดีเลยครับน้องพี่เนี่ยพักอยู่ที่หอดีไกลนุชพอดีเดี๋ยวพี่จะพาน้องไปแล้วกันนะครับ
โอเคครับ
เออแต่ว่าแต่น้องวิ่งมาเหนื่อยๆเนี่ยไม่ทราบว่ามีรถมาหรือเปล่าครับหรือว่ามายังเดิน
อ๋อผมไม่มีรถครับพอดีว่าตอนเช้าผมนั่งสองแถวมาครับ
น้องไม่มีรถอืมเอาไงดีล่ะ เฮ้ยนี่ไง มหาลัยของเรามีบริการโกโก้ด้วยนะ
จริงเหรอครับ
ไปขับกันไป
ได้เลยครับ
ไกลแค่ไหนที่แปลว่ารักทฤษฎีต้องอ่านเล่มไหนคิดถึงกันคือรักหรือเปล่าฝันถึงเธอคือรักใช่ไหม
ฟังเพลงไหนก็เป็นของเธอ มองทางไหนก็เจอหน้าเธอ จ้องตาเธอได้แค่ไม่นาน นี่คืออาการรักหรือเปล่า
จะหาคำตอบจากไหน รักษาที่อรินไหน ไม่รู้ทำไม ยิ่งค้นยิ่งไม่เข้าใจ
โอ้ยแต่ตรงนี้มันจอดยากเลยเนาะ
จะจะเดี๋ยวพี่ช่วยเก็บ
เธอ คิดถึงแทบตายเมื่อไม่ได้เจอ
ขอบคุณมากเลยนะน้อง
อยากขอแค่
ไป พี่พาทัวร์หอพักนี่ไงครับน้องหอพักดีไกลนุชของเราแต่ว่าเอ พี่ว่านะถ้าเราลองถ่ายคลิปไปโปรโมทใน TikTok เนี่ยน่าจะดีเลยนะครับงั้นน้องช่วยถ่ายคลิปให้พี่ด้วยได้ไหมครับ
ได้ครับ
กล้องชัดไหมครับน้อง
ชัดครับ
งั้นไปกันเลยครับ นี่นะครับหอพักของเรานะครับก็มีบริเวณสำหรับที่จอดรถนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านบนหรือว่าด้านล่างนะครับส่วนฝั่งนี้นะครับจะเป็น ที่นั่งทำงานนะครับของนักศึกษานะครับที่มีบริการให้กับนักศึกษาเนี่ยสามารถทำงานได้อย่างสะดวกสบายนะครับและนอกจากนั้นนะครับยังมีเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญนะครับที่จะพร้อมให้บริการให้กับนักศึกษาทุกๆคนครับนอกจากนั้นนะครับจะมีห้อง study room อีกด้วยครับ
ไม่เข้าใจ
อาการที่ฉันเป็น กับเธอ ทุกอย่างที่ฉันทำให้เธอ คิดถึงแทบตายเมื่อไม่ได้เจออยากขอแค่มีเธอขอแค่มีเธอก็พอ
ทนไม่ไหว ถ้าเราข้ามเป็นโซนไปเราจะไม่มีวันย้อนกลับ มาตลอดไป อยากรู้เธอคิดเหมือนกันหรือเปล่า เธอคิดเหมือนกันหรือเปล่า
หลังจากที่ดูมาแล้วสองแบบนะครับห้องแอร์กับห้องพัดลมน้องเลือกได้หรือยังครับว่าจะเลือกแบบไหน
อ่าเลือกพี่ครับ
เหตุการณ์ที่ฉันเป็นกับเธอ ทุกอย่างที่ฉันทำให้เธอ คิดถึงแทบตายเมื่อไม่ได้เจอ อยากขอแค่มีเธอ ขอแค่มีเธอ